บริหารท่านกำนันตำบลพระกลางทุ่ง สมาชิกอบตนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์อสมพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ได้รับเรื่องดีเลยนะครับ วันนี้เรามา ร่วม ทำสิ่งที่ดีๆ ให้กับคนตำบลพระกลางทุ่งของเรา ด้วยการซ่อม สร้าง อันนี้ไม่ใช่ซ่อมนะครับ สร้างเลยนะครับ เป็นการสร้างบ้านให้กับผู้ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ทุกภาคส่วนด้วยนะครับ พอพูดถึงเรื่องผู้ยากไร้เมื่อไหร่เนี่ย มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มันเป็นภาพรวมทั้งหมด เพราะว่ากว่าที่เขาจะ อยู่ได้ด้วยตนเองเนี่ย เพราะเขาลำบากเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ ไม่ว่าเรื่องสุขลักษณะอะไรต่างๆนะครับ ด้านที่อยู่อาศัย อาชีพรายได้นะครับ มันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลย วันนี้ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับ ทีม ทุกภาคส่วนของตำบลพระกลางทุ่ง ที่ สร้างนะครับ ที่ผมเน้นสร้างเนี่ยเพราะว่าที่ส่วนใหญ่นี่ที่ดำเนินการในส่วนตำบลอื่นๆนี่ส่วนใหญ่เป็นซ่อมนะครับ ซ่อมก็คือเปลี่ยนหลังคาบ้าง เสริม ผนังบ้านนะครับ อะไรต่างๆ อันนี้เราเริ่มตั้งแต่เสาเลย ตั้งแต่เตรียมพื้นที่ถมดินเนี่ยตั้งแต่ถมดินท่านนายกก็รายงานผมตลอด ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ เราเริ่มให้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงจะแล้วเสร็จให้อยู่ได้ นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ทราบว่ามีผู้ร่วมบริจาค เพิ่มเติมหลายราย ไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกนะครับ เป็นเงินเป็นสิ่งของต่างๆ อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นน้ำใจนะครับ ของคนที่ มีเพียงพอแล้วนะครับ เราแบ่งไปให้คนที่เขายังไม่มี แบ่งไม่เยอะนะครับ แบ่งคนละเล็กละน้อยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นกองใหญ่ นะครับ เหมือนท่านนายกที่จะมีดำริทำผ้าป่า ในวันที่3ใช่ไหมครับ วันอาทิตย์เนาะที่จะถึง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นการ
ทำสิงหา
ระดมทุน นะครับ ระดมทุนเพื่อจะให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
สิงหาครับ ครับ สิง
3 สิงหาใช่ไหมอ๋อ นึกว่า3ที่จะถึงนี่ก็มะรืนนี่นะครับ <laughs> กำลังคิดหนักอยู่ประธานท่านนายอำเภอมันจะเป็นประธานวันอาทิตย์ผมจะไปไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับ ในส่วนของอำเภอเองนะครับ ก็มีการ เป้ากำหนดเป้านะครับ ซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้เนี่ย เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ พระพันปีหลวงเนี่ย ในเนื่องโอกาสในเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 90 พรรษา ก็ตำบลละ1หลัง นะครับตำบลละแต่ทำไปทำมาเนี่ยบางตำบลมี2หลัง เช่นนาถ่อนนี่2หลังอุ่มเม่า2หลังนะครับก็กลายเป็นเป้าตอนนี้14หลังไปแล้วเฉพาะที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับส่วนที่มีซ่อมของหน่วยงานต่างๆนี่ มีประมาณ 40-50 หลังนะครับก็คือมาจากงบของพมจ.บ้างของกาชาดบ้าง ของหน่วยงานองค์กรภาค ชุมชนบ้างอะไรพวกนี้นะครับ แต่ที่เรานับรวมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่จะทำให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม มีอยู่14หลัง ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการไปแล้วทุกตำบลนะครับ บางตำบลก็เสร็จแล้วบางตำบลก็กำลังดำเนินการ คราวนี้ ในพิธีการเมื่อทำเสร็จเราจะส่งมอบเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็นำเรียนท่านผู้บริหารว่าเดี๋ยวรอทางจังหวัดแจ้งอีกทีหนึ่งผมเกรงว่าถ้าเราสร้างเสร็จเรามอบก่อนเดี๋ยวสักพักก็บอกว่าให้ทำการมอบวันนั้นวันนี้ <laughs> เรากลายมาทำงานเป็น2รอบนะครับรอให้ใกล้ๆถึงก่อน แต่เมื่อถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องรอก็ได้นะครับให้เข้าอยู่ได้เลย ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เขาได้อยู่อาศัยนะครับก็ แสดงความยินดีนะครับกับ ผู้ที่ได้รับเนาะนาย ภูลทรัพย์โกมลใช่ไหม โกพลนะครับ เนี่ยถือว่าท่านในโชคดีมากนะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติมีพี่น้องทั้งตำบลมานั่งเป็นกำลังใจแล้วก็ซ่อมสร้างให้ นะครับเมื่อสร้างเสร็จ ท่านก็ต้องดูแลรักษานะครับให้เป็นอย่างดีไม่ใช่ว่าอ๋อได้มาคนอื่นมาสร้างให้เราไม่ต้องดูแลเยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับท่านก็ดูแลให้เสมือนของท่านดำเนินการเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆภาคส่วนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในวันนี้นะครับ หลังจากยก นี้เสร็จนะครับผมก็ <laughs> ขออนุญาตที่จะเข้าไปประชุมหัวหน้าส่วนของอำเภอนะครับท่านกำนันท่านนายกก็ได้เข้าด้วย แล้วก็ ดูพื้นที่แล้วห่วงอยู่อย่างหนึ่งไฟฟ้าเนี่ยเวลาสร้างเสร็จจะทำยังไง ขยาย โอเคนะครับพอเดินเข้ามาเห็นเครื่องปั่นไฟก็นึกเอะใจอยู่สร้างเสร็จเขาจะทำยังไง <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับคงจะต้องมา หาฤกษ์หาชัย ยกกันนะครับ วันนี้วันที่ อะไรนะ ดูเวลาดีๆนะครับ ยกกี่โมงกี่ยาม <laughs> นะครับขอบคุณท่านท้องถิ่นอำเภอนะครับที่เดินทางมาถึงท่านเอกพันธ์นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขออนุญาตพบปะเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องมีกิจกรรมยกเสาเอกกันต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับเราจะยกเวลา 9 นาฬิกานะครับ ตอนนี้เหลืออีก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญมัดไอ้ ตัวนี้ก่อนเนาะ ท่านเชิญท่านประธานครับ ตอนนี้คุณเพชรลุงนะครับ จะเอาถุงมือมา บริจาคแจกให้กับคนที่จะยกเสานะครับกำลังไปเอาอยู่ถุงมือ ท่านเพชรลุงมิกวานครับสอบตหมู่ที่ 4 เอาถุงมือมาแจกนะครับ
กระจำกำนันมา
เอาไว้เด้อถุงมือน่ะปฏิยกเสาแล้ว
มีแต่คนต้องมีคนมา
ท่าน คุณพ่อกำนันนัทศิริวงศ์ครับอดีตกำนันตำบลพระกลางทุ่ง
อันนี้เนี่ย ใกล้จะอดีต แรงดีนะ อ๋อ ประจำสิครับ
อันถุงมือไผ่พันยกเสาครับท่านสอบต เพชรลุงเม็กวานเอาถุงมือมาแจกสำหรับคนจะยกเสานะครับ เสาเอก บริษัทเจ้าของถุงมือ หลักศิลาเหนือนะครับคุณเพชรลุ่งมิควานสอบตหมู่ที่ 4ไปบริจาคถุงมือทุกงานเลยนะครับงานไหนงานนั้นท่านจะเอาถุงมือไปบริจาค
ครับเอาเลย เป็น background ทางหลังเขา
เอาไปมาซอยกันจับเด้อเอาถุงมือกับท่าน เพชรลุ่ง
บอกดังๆได้ไหมล่ะ ตอนเสียงอ๋อ
ใส่เด้อใส่เด้อ นั่น
มัดได้มัดได้มัด ได้มัดได้เสาหนา เสาหนา
เอาเก็บภาพดีๆนะน้องๆ
ใส่พี่
เอา
ใส่พี่
เอาไปเพจของอบตเรา
พ่อไข่บ่เนี่ยพ่อไข่บ่
ครับตอนนี้เกือบจะพร้อมนะครับเอาเป็นว่านะครับ 8:59 นาทีนะครับ เลิกยกเหลืออีก4 นาที เตรียมให้พร้อม 8:59 นาที นะครับเราจะ นับ แล้วก็ช่วยกันยกนะครับ
ให้มันดินถึงปลาไหล
มาสาวๆอบตเขาก็มา เขามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ มาเอาแดดจังหน่อย
ยกเสานี่ก่อนบอก
มันจะได้เป็นผิวสีแทน
ยกเสานี่ก่อน
เชิญน้องๆมาด้วย เอาสีแทนเอาสีแทนมา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับอีกเดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงเวลาแล้วครับเอาพวกเรามาพร้อม 5 4 3 2 1
จับไป
คำคูณคำคูณ ไส้ก็มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะเต็มไส้แล้วนะ มีใบคูณใบยอ ฝ่ายเจ็ดสีเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ โชคหมานร่ำรวย ให้มีส่วนร่วมนำกันเมื่อไทเฮามาจากอบต มาเอามาตากแดดน้ำกันจักหน่อยยังเขา
วันนี้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับร่วมกับ พี่น้องชุมชนผู้นำตำบลพระกลางทุ่งนะครับก็
เอาให้โชคให้ไม้ ให้ร่ำให้รวยเด้อคุณทรัพย์เด้อ
ได้ ถือฤกษ์เอาชัยในการ ยกเสาเอกในการโครงการก่อสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ใน โอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งวันนี้ทางท่านนายอำเภอท่าพนมท่านปิตนมปัญญา ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการยกเสาเอกในวันนี้ร่วมกับทางคณะผู้บริหารทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาอบต. ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระกลางทุ่งแล้วก็ตำบลโคกสว่างพัฒนา ซึ่ง บ้านหลังนี้นะครับก็จะดำเนินการสร้าง วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับอีก 1 เดือน 12 วันนะครับจะถึงวัน ที่ 12 สิงหาคมเพราะนั้นแล้ว คิดว่าบ้านหลังนี้ก็คงจะ ก่อสร้างได้ ทันแล้วก็ จะได้ หารือแจ้ง
ครับในนามของพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่ง
ถ้าหากว่าเสร็จแล้วก็จะได้แจ้งทางจังหวัดทางอำเภอ
ต้องขอบคุณท่านปิตานนท์ปัญญาในอำเภอท่าพนม
เพื่อทำพิธีในการรับมอบ
เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธียกเสาเอกบ้าน เฉลิมพระเกียรติของตำบลพระกลางทุ่งของเรานะครับ
นอกจากนั้นทาง ท่านผู้นำชุมชนก็ยังได้ ประชุมหารือในการก่อตั้งผ้าป่าสามัคคีในการ หาทุนในการ ที่จะดูแลซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ มีฐานะยากจนในตำบลพระกลางทุ่งจะมีการทอดถวายผ้าป่าในวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งต่อไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็แจ้งข่าวสาร การปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง แล้วก็ คณะผู้นำชุมชนตำบลพระกลางทุ่ง ได้รับทราบ ให้ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วแจกเอามาเนี่ย เอาไปสามอัน